อยากผิวขาวผิวสวยต้องรู้จักสารอาหาร 4 อย่างนี้ ทำความรู้จัก 2 ตัวแรกก่อน 2 ตัวแรกเนี่ยมีฤทธิ์เรื่องของการกันแดดได้ดีที่สุดและ 1 คือ astaxanthin 2 Polypodium leucotomos extract เรียกสั้นๆว่า PLE เนาะเป็นสารสกัดมาจากใบเฟิร์น ซึ่งตัวเนี้ยต่างหากที่มีฤทธิ์กันแดดที่ดีที่สุด ถ้าจะบอกว่าสารอาหารตัวไหนกันแดดได้ดีที่สุดตัว PLE เนี่ยมีข้อมูล paper ที่เยอะที่สุดและในเรื่องของประสิทธิภาพในการกันแดด สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ astaxanthin คือมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระจากแสงแดดคือ singlet oxygen เนาะซึ่ง astaxanthin เนี่ยมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆ ข้อนี้สูงมากจนสารสกัดจากใบเฟิร์นก็สู้ไม่ได้นะ หลักๆของ astaxanthin คือสิ่งนี้เรามาฟังเรื่องของสารสกัดจากใบเฟิร์นกันบ้าง PLE Polypodium leucotomos extract ตัวนี้จริงๆแล้วมีฤทธิ์ในการกันแดดที่เขาเรียกว่าเป็น broad spectrum กว้างกว่าตัว astaxanthin นะครับกลไกในการป้องกันแดดเนาะมีอยู่ด้วยกัน 5 อย่าง ผิวเราเนี่ยเวลาจะสร้างเม็ดสีขึ้นมาเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องผิวเราไม่ให้โดนทำร้าย แสงแดดเนี่ยเวลาจะมาโดนเนี่ยจะทำร้ายอะไรผิวก็ตาม ผิวเราเนี่ยจะสร้างเม็ดสีผิวมาเพื่อปกป้องผิวของเราเสมอ ตัวสารสกัดจากใบเฟิร์นเนี่ยมันบล็อกทุกๆอันเนาะเริ่มจากบล็อกเรื่องของอนุมูลอิสระที่เหมือน astaxanthin อันที่ 2เขาบล็อกเรื่องของการอักเสบเวลาเราตากแดดนานๆเนี่ยผิวเราแดง ผิวเราไหม้เนาะมันคือการอักเสบที่มันเห็นชัดเจน แต่เวลาเราโดนแดดเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ต้องแบบตากแดดมากๆจนแดงเนี่ยมันก็มีการอักเสบเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นพอเวลาเกิดการอักเสบขึ้น ผิวเราปกป้องตัวเองสร้างเม็ดสีขึ้นมา เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยไปบล็อกเรื่องของการอักเสบต่อมาอย่างที่ 3 เขามีหน้าที่ในการปกป้องโครงสร้างของเซลล์ รวมถึงปกป้องโปรตีนในเซลล์ และปกป้องไขมันในเซลล์ รวมไปถึงปกป้อง DNA ของเซลล์ผิวหนัง เห็นไหมเขาปกป้องทุกๆ ส่วน เพราะว่าไม่ว่าส่วนไหนจะโดนทำร้ายก็ตาม จะมีการสร้างเม็ดสีขึ้นมาเพื่อปกป้องผิว นอกจากปกป้อง DNA แล้วเนี่ยเขายังสามารถซ่อมแซม DNA ที่เสียหายได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีฤทธิ์ในการป้องกันเรื่องของมะเร็งผิวหนังด้วย อันที่ 4 เขาปกป้องเซลล์เม็ดเลือดขาว เซลล์เม็ดเลือดขาวที่คอยปกป้องผิวเราเนี่ยเรียกว่า Langerhans cell แสงแดดจะทำลาย Langerhans cell ทำให้ Langerhans cell ตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเลือดขาวที่คอยปกป้องผิวจะตายไป พอเวลาเม็ดเลือดขาวที่ปกป้องผิวตายหรือเสียหายเนี่ยแน่นอนผิวเราต้องปกป้องถูกไหมก็สร้างเม็ดสีอีกอย่างหนึ่งคือ Langerhans cell เนี่ยเป็นตัวป้องกันมะเร็งผิวหนังนะเวลาที่เราใช้สารสกัดจากใบเฟิร์นเนาะก็จะมีการปกป้อง Langerhans cell ไว้เนาะโอกาสที่จะเป็นมะเร็งผิวหนังก็น้อยลง ภูมิคุ้มกันของผิวหนังก็ดีขึ้น อันที่ 5 และเขาป้องกันเรื่องของ MMP MMP คือ Matrix Metalloproteinase ซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งที่คอยทำร้ายคอลลาเจนอิลาสตินของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสารสกัดจากใบเฟิร์นเนี่ยปกป้องคอลลาเจนอิลาสตินของเราด้วยไม่ให้ถูกทำร้าย